และยอด500อีประจานมึงกูติดเงินแค่
มิ้น
ทีละ 300ต้น500ยังมีหน้าประจานกูอีก
พา กูยังมาหน้าได้
กูไม่โกงนะ
พี่มาช่วยจับแยกให้ก่อน
ต่อสู้กันอย่ายุ่ง
หนาเลือดเต็มหน้าเลย มึงว่าแม่มึงเอง อ้าว
พี่
มึงอย่า
มึงประจานกูพี่อะไรเงิน 500มึงลบทำไม
มึงให้มึงสู้ เอา
มึงทำกูก่อนนะ
มึงไหมคนอื่นเขาเห็นและยอด500อีประจานมึงกูติดเงินแค่
มิ้น ถ่ายคลิปไว้เปล่าถ่ายไว้ตั้งแต่ต้นเลย
ใช่เลยมึงจะแจ้งตำรวจเอาแคปไปดูด้วยอี แม่ทีละ 300ต้น500ยังมีหน้าประจานกูอีก
พานะ กูยังมาหน้าได้
กูไม่โกงนะถ้ากูโกงมึงไม่กล้ามาคืนกูแล้ว3,000
มิ้นช่วยนะหาพระหน่อย
4,000อีกโกง เงิน500ประจานเงิน 500มึงแน่ใจว่ากูไม่ได้ต้นมึงมา
เนี่ยคนที่
มึงไปดูยอดเดี๋ยวมึงก็รู้กูมีหลักฐาน
500 มึงดูต้นอะไร กูก็มีหลักฐาน นี่ดูนะเงินกู้ครับต้น500ดอก
มิ้น
ดอกอาทิตย์ละ 300
พูดไปเลยพูดไปเลย
อย่าทายดูด้วยกูไม่ได้รักพระมึง อย่า
มึงก็ชอบของกู
มันไม่เกี่ยวกัน ทะเลาะวิวาท
เนี่ยทะเลาะวิวาทมึงย้ายทำไมทำมือยังไงอย่า
ไปโดน 500 ตีความไม่ได้
มึงมา
พี่จับแยกให้หน่อยหนูไม่อยากเข้าพี่หนูไม่อยากแยกเหมือนกันพี่มาช่วยจับแยกให้ก่อน
ต่อยแล้วมาลูก ต่อสู้กันอย่ายุ่ง เขาทะเลาะกันเอง
พี่พอไม่เอาพี่หนูขอพี่
พี่มาตอนเข้ามาทางแยกน้องแหน่นะตอนเลี้ยวซ้ายมารับเลย หนาเลือดเต็มหน้าเลย
ก็จะเดินทางไปทำงานนะคะ
ครับผม
<laughs> เหมือนไปเจอลูกหนี้เก่าอยู่ข้างทางก็จอดรถมอเตอร์ไซค์อยู่
อืม ครับ
เราก็เลยจอดเพื่อจะไปถามหนี้เรานั่นแหละก็คือจะไปดีๆไม่ตั้งใจจะไปทวงหนี้หรือไปหาเรื่องเพราะเราต้องไปทำงาน
ครับ ครับ
ก็จังหวะที่เดินเข้าไปมันก็เหมือนประมาณแบบ ถ่ายคลิป พอถ่ายคลิปแล้วก็เหมือนจะโพสต์ให้คนทั้งโลกรู้ว่าเราไปทวงหนี้โหดนะเราจะไปทวงหนี้เราจะไปอาละวาดเขาแต่จริงๆเรายังไม่ได้ออกปากอะไรเลย
อืม ครับ ครับ
ก็คือจะไปถามดีๆ
ครับผม
ไม่ได้ไม่ได้ดอกขอต้นคืนให้ทยอยมาอะไรเงี้ยเราก็โอเคเราก็กะว่าจะไปแค่แบบนั้นแต่
ครับ ครับผม
มันโวยวายโวยวายใส่เสร็จปุ๊บก็ ประมาณว่ากูไม่จ่ายกูไม่จ่ายอะไรเงี้ยไม่จ่ายเราก็ไม่ติดใจ
ครับ
เราก็จะไปทำงานแหละแต่ช่วงจังหวะนั้นที่เขาด่าเราอะเขาเอา แก้วน้ำที่อยู่ในมือขว้างใส่หน้าเรา ก็คือขว้างใส่หน้าเราก่อน
อืม ครับ
เราก็โมโหก็ ใส่กลับเหมือนกันก็เลย
อื ม
เป็นทะเลาะวิวาทต่อ
ครับแล้ว
จน
จำนวนเงินเยอะไหมฮะ
เงินก็แค่1,500ค่ะ
จำนวนเงินแค่1,500
ค่ะ
ครับแล้วมีการแบบว่าเขาเอาอะไรมา กุญแจมาปักหัวเราจริงไหมฮะ
กุญแจนี่คือผู้หญิง เป็นคนปักผู้หญิงเป็นคนเอามาแทงเรา
อืมเอามาแทงเราอ๋อ
ตอนที่สู้กันอยู่ในมือเขาอะค่ะ
อืมครับ
กุญแจรถเพราะว่าเขาชักออกมาจากรถ
ครับแล้วเบื้องต้นได้ไปแจ้งความไว้ที่ไหนครับ
แจ้งความไว้ที่หนองยาไซค่ะ
สภ.หนองยาไซ
ค่ะ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok ค่ะ และตอนนี้นะคะแฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ